หน้าที่ของผู้ใหญ่คือทำงาน แต่หน้าที่ของเด็กเล็กคือการเล่น และนี่คือ 8 ข้อดีที่เด็กได้จากการเล่น คุณพ่อคุณแม่คะ เด็กทารกจนถึง 7 ขวบเนี่ยนะคะ เขามีหน้าที่หลักของเขาค่ะ นั่นก็คือการเล่นนะคะ และการเล่นเนี่ยนะคะ มันก็เปรียบเทียบเหมือนกับการทำงานของผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเกิดว่าบอกแบบนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เห็นภาพเลยใช่ไหมคะว่าการเล่นของลูกน่ะมันสำคัญมาก เขาเทียบสมองของลูกเราเนี่ยนะคะเป็น 100% 30% ค่ะ ถูกพัฒนาตั้งแต่ลูกของเราอยู่ในท้องเราแล้วค่ะ แต่ว่าอีก 70% เนี่ยนะคะ มันจะพัฒนาหลังจากที่เราคลอดเขาออกมาแล้ว สมองของลูกเราในช่วงนี้นะคะ มันพัฒนาไปรวดเร็วมากเลยค่ะ มันเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ และการกระตุ้นพัฒนาการหลากหลายด้านของลูกเรานั่นเองนะคะ ช่วง 7 ปีแรกของชีวิตลูกเนี่ยค่ะ มันถึงมีความสำคัญมากค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกมีพัฒนาการที่ดี มีความฉลาดนะคะ ต้องปล่อยให้ลูกเล่นค่ะ ให้ลูกนั้นสนุกกับการเล่นค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่คุณพ่อคุณแม่ทำไมจะต้องให้ลูกเล่น 8 เรื่องดีที่ลูกเราจะได้จากการเล่นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ข้อที่ 1 แก้ลูกดื้อ คุณพ่อคุณแม่คะ ให้การเล่นนี้นะคะ ไล่พฤติกรรมดื้อของลูกออกไปค่ะ ก็คือให้ลูกนั้นได้เล่นนะคะ และเราก็มีเวลาเล่นกับลูกด้วยค่ะ ใช้เวลานี้เป็นเวลาทองในการเล่นและทำกิจกรรมต่างๆกับลูกนะคะ ข้อที่ 2 ลดเรื่องสมาธิสั้น คุณพ่อคุณแม่คะ การเล่นของลูกเนี่ยนะคะ จะทำให้ลูกใจจดใจจ่อกับสิ่งที่เขาเล่นค่ะ แล้วมันก็จะทำให้ลูกของเราเนี่ยได้ฝึกพัฒนาในเรื่องของสมาธิด้วยนะคะ และถ้า คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ลูกของเราเล่นของเล่นที่มันเป็นประโยชน์ในเรื่องของสมาธิแล้วเนี่ย จะทำให้เขาเนี่ยได้ประโยชน์เรื่องนี้มากขึ้นค่ะ ลดเรื่องสมาธิสั้นได้เยอะเลยนะคะสำหรับการเล่นที่ได้ประโยชน์เรื่องของสมาธินะคะ ก็พวกการต่อบล็อกไม้ การต่อเลโก้ การวางสิ่งของให้ลงช่อง หรือว่าพวกศิลปะเป็นต้นนะคะ ข้อที่ 3 สร้าง self-esteem ให้กับลูก การเล่นเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะฝึกให้ลูกของเรามีระบบการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอน มีวิธีการจัดการได้ดีนะคะ อย่างเช่น การต่อบล็อกไม้ค่ะ ลูกของเราเนี่ยเขาจะต้องเลือกบล็อกไม้มาชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะดูสีดูช่องที่เขาจะต่อ ในขณะที่เขาวางบล็อกไม้ไปแต่ละช่องเนี่ยเขาจะต้อง วางมุมวางเหลี่ยมของบล็อกไม้ให้ตรงด้วยถึงจะลงช่อง อันนี้แหละค่ะ มันเป็นการสอนวิธีลำดับความคิด การจัดการเป็นขั้นเป็นตอนของลูกเรานั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยนะคะเขาทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นการสะสมความสำเร็จ แต่ละครั้งแต่ละครั้งไปนะคะ ซึ่งมันก็เป็นการสร้าง self-esteem ให้กับเขา นั่นก็คือให้เขานั้นมีคุณค่าในตัวเอง ให้เขานั้นมีความภูมิใจและมั่นใจในตัวเองนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 สามารถควบคุมตัวเองได้ดี เวลาที่ลูกของเราเล่นเนี่ยนะคะ จิตใจเขาเนี่ยจะจดจ่อกับสิ่งที่เขาเล่น ดังนั้นนะคะ เขาจะไม่วอกแวกกับสิ่งรอบข้าง อันนี้แหละค่ะทำให้เขานั้นสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ดี และเราสามารถกระตุ้นพัฒนาในเรื่องนี้ให้เขานั้นควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น สามารถที่จะทำอะไรได้สำเร็จมากขึ้นนะคะ ผ่านการเล่นด้วยค่ะ
ว้าว ว้าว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  โอ้ เก่งมากเก่งมากอันไหนมาเดี๋ยวอ่ะสลับอย่างนี้สลับอย่างนี้เอออย่างนี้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 อ่ะใส่ใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหมน้ำบูใส่ไหมว้าวอันนี้ A A โอ้โห
ค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะ และถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะ ฝากแชร์ข้อมูลดีๆ อันนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะ ทาง Kids Family มีเรื่องราวเกี่ยวกับลูกไว้มากมายเลยค่ะ แบ่งไว้เป็นหมวดหมู่เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเสิร์ชหาในช่องของเราได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ไปฟังเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ ข้อที่ 5 บริหารสมองให้กับลูก คุณพ่อคุณแม่คะ การเล่นเนี่ยนะคะ มันเป็นการบริหารสมอง มันเป็นการกระตุ้นสมองให้กับลูกของเรานะคะ ให้สมองของลูกเราเนี่ยมันมีความสามารถในเรื่องของความคิด ความจำ การแยกแยะ และก็การวิเคราะห์ด้วยนะคะ ซึ่งการเล่นเนี่ยนะคะ มันจะมีประโยชน์สมองทั้งสองซีกเลยค่ะ ทางด้านซีกซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของตรรกะและเหตุผล ส่วนทางด้านซีกขวานะคะ มันจะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์แล้วก็จินตนาการ ข้อที่ 6 ลูกของเราจะได้รู้จักคิดวิเคราะห์และวางแผน ข้อนี้เนี่ยดูเหมือนจะธรรมดานะคะ แต่ว่าประโยชน์ของลูกที่ได้เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่ลูกของเราเล่นเนี่ยเขาจะเลือกของเขาเอง เขาจะได้คิดของเขาเอง เขาจะได้เรียนรู้เหตุและผล แล้วก็ แก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งมันแสดงออกให้เรารู้ว่าลูกของเราเนี่ยนะคะ เขาเติบโตไปอีกระดับขั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ได้เรียนรู้และแก้ปัญหา คุณพ่อคุณแม่คะ กิจกรรมการเล่นบางอย่างของเด็กเนี่ยนะคะ ถ้าลูกของเราได้เล่นเนี่ย มันจะทำให้ลูกของเราเนี่ยได้ประโยชน์ในเรื่องของฝึกความคิดที่มีเหตุมีผลนะคะ มีความคิดที่ยืดหยุ่น ฝึกเรื่องของไหวพริบของลูกนะคะ แล้วก็ฝึกเรื่องของการแก้โจทย์ แก้ปัญหาต่างๆให้กับลูกด้วยค่ะ อย่างเช่นนะคะ การเล่นเกมที่เชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ ว่าเหตุการณ์ไหนมาก่อนมาหลังแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะจะสอนให้ลูกของเราเนี่ยเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เหตุการณ์ที่มาก่อนและมาหลัง หรือว่าการเล่นจับคู่ภาพนะคะ จะทำให้ลูกของเราเข้าใจว่าอะไรที่มันคู่กัน อย่างเช่น ลิงคู่กับกล้วย แมวคู่กับปลา หรือว่าหมาคู่กับกระดูก การเล่นแบบนี้เป็นต้นค่ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ใช่ไหมใช่
ใช่
อ่ะใช่อ่ะ อ่ะใส่
สีเขียวสีเขียวอ่ะ
จะใส่สีเขียวเหรออ่ะ
ใส่สีเขียว
เอากิ๊บลงไปแล้วยังไง โอ้โหดึงสุดยังคะดึงสุดยัง
ที่ถูกได้ค่ะ
ข้อที่ 8 ได้เรื่องการปรับตัวและการเข้าสังคม การที่เราปล่อยให้ลูกของเราได้เล่นนะคะ โดยเฉพาะได้เล่นกับเพื่อนของเขาเนี่ยนะคะ ลูกของเราเนี่ยจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการปรับตัว การเข้าสังคม รู้จักกฎกติกามารยาทในเรื่องของการแบ่งปัน การมีคุณธรรม และที่สำคัญการเอาตัวรอดในสังคมนั่นเองค่ะ ลูกของเราจะได้เรียนรู้ว่าเวลาที่เขาไปเล่นแล้วมีคนอื่นมาแย่งของเขาเล่นเนี่ยนะคะ เขาจะต้องทำตัวอย่างไรเวลาที่เขาไปขอเล่นด้วยแล้วเพื่อนไม่ให้เล่นเนี่ยเขาควรจะต้องทำตัวอย่างไร เวลาที่จะต้องไปเล่นกับคนอื่นเยอะๆเนี่ยและต้องเข้าคิวแบบนี้นะคะ เขาจะต้องทำตัวอย่างไร อันนี้แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากที่ลูกของเราจะได้จากการเล่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ การเล่นของเด็กแต่ละช่วงวัยก็มีความแตกต่างกันนะคะ อย่างช่วงเด็กแรกเกิดจนถึง1ขวบเนี่ย เขาจะเล่นแบบว่าผ่านเคลื่อนไหว ร่างกายของตัวเอง ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรจะหาวิธีการเล่นที่กระตุ้นการเคลื่อนไหวด้วยร่างกายหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นการเล่นจ๊ะเอ๋ การเล่นทายเสียงว่าเสียงอะไรนะ แบบนี้เป็นต้นค่ะและสำหรับเด็กในช่วง 2 ปีเนี่ยนะคะ เรายังต้องเล่นกับเขาอยู่ค่ะ ช่วงนี้จะเริ่มเลียนแบบ แล้วก็ยังสนใจตัวเองเป็นหลักอยู่ ดังนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ให้เขาเล่นในสิ่งที่เขาชอบ สร้างตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะคะ ให้ลูกของเรานั้นจดจำตัวอย่างที่ดีไปนะคะ พร้อมกับสอดแทรกเรื่องของการเล่นแล้วไม่ทำร้ายตัวเอง เล่นแล้วไม่ทำร้ายคนอื่นนะคะ เล่นแล้วไม่ทำลายข้าวของ แล้วก็เก็บของเล่นให้เป็นระเบียบด้วยค่ะ และสำหรับเด็ก 3 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ เขาจะเริ่มเล่นกับเพื่อนแล้วค่ะ เขาจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องสอนกับลูกในช่วงวัยนี้นั่นก็คือการเล่นแบบส่วนรวมนะคะ ในเรื่องของการแบ่งปัน การรอคอย การอดทน การเข้าสังคมนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ 8 ข้อดีที่ลูกของเราจะได้จากการเล่นนั่นเองค่ะ ฝากอีกครั้งนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดติดตามและแชร์ข้อมูลดีๆของ Kids Family ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะ ทาง Kids Family นะคะได้รวบรวมเรื่องราวไว้เป็นหมวดหมู่เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะเสิร์ชหาในช่องได้เลยนะคะ และเรายังมีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถพูดคุยติดต่อกันได้ นั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ